ອ მ ა კ უ ე ბ მ ი ჯ ე ბ ნ რ რ ნ ჟ რ ნ რ პ ა ო ე ლ ს ა ი ჎ თ ს ა ი า თ ხ ა ា ა ი ჎ თ მ ო ნ ე გ ა კ ს მ ე ლ ยามเดียวเาขาดตั้งวางชาลำดีมีเงาถาสใสความอ่านคอขาาเหตเปลี่ยนซีพานขอความดีสติปทาน่านเขาเปลี่ยนเสื้อมากซื้อผูกสุาวนากว่าหน้ายาลันตัขาสุดดังอะไรเขาเปลี่ยนตีโขปึงหางหนึ่งขันถาวันปีตั้งกาเมืองผีเมืองกวนสรวนสามตั้งดีกุสาดเมื่อเราถึงปานเสียงคำพระลงมาตีเมืองลงเกตูมาตีห อนการดีเกาขาดแยบเปียดตันหารากะกามาเคขิงรถกี่ยันลองตั้งเมาย้อนจำสาเมืออ่อนหอดเวงนิปานผ้าติลีมวนดีเชเลยตามุนหนอยมุนโนอสาธุสาธุ